09 เฮ้ย โอ้ทางด้านบนเฮ้ยเห็นตัวใดบัดนี้ ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์ สิเกิดในยามจังซี่ล่ะ เป็นบททดสอบอีหลี สวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดี FC เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันตอนนี้เวลาก็ประมาณตี 3กว่าๆนะครับอาจารย์พากันมาถ่ายคลิปนะครับที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตครับก็ ตอนนี้ก็มาเหมือนเดิมครับกับฝูงน้องหมานะครับ ฝูงน้องหมาวิ่งแล้วก็นี่ตำหนักออนัส0 กิโลนะครับเนาะ ก็ตี 3ครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่งว่างเพิ่งเสร็จธุระนะครับนี่ ตี 3เลยนะครับทุกคน ตี 3:36 ผมเด้โปรไฟล์ก็คือลูกกูผู้สาวผมเด้ <laughs> นะครับโอ้โหลูกน้องก็มารอรับนะครับเอา
แก๊ง ไปกัดผู้ใด
มันไปกัดใครนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาถึงหน้าสำนักแล้วเดี๋ยวอาจารย์เปิดประตูเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายจังหวะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเหรียญรวยไม่เลิก พี่น้องเบิ้ง หลายหลายบักคักหลามผีหลามผีเชื้อ เอ้ยอุ้ยเยอะจัดเยอะจัดวันนี้ป่ะโอเคนะครับ เบิ้งบักหลามผี ครับทุกคนก็อาจารย์ก็เมื่อกี้ทำความสะอาดตรงองค์ปู่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะทำการจุดธูปวันนี้วันที่14แล้วเนี่ยทีมงานก็มาแล้วบ่าวทักได้ยินเสียง ฝ่าวแลนมาเลยพี่น้อง ฝ่าวแลนมาเลยตี 3ตอนนี้ตี 4ไปตี 3:47นะครับพี่น้องที่อัดคลิปอู้เดี๋ยว ก่อนอื่นนะบอก ก่อนอื่นเนาะทุกคนก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยผมทุ่มเท นะครับทุ่มเทตลอดเดี๋ยวเอาขอทำความสะอาดเศียรปู่ก่อนเอาเครื่องเป่ามาเป่าออกเฮาไอ้ เครื่องเป่ามาเป่าพูดคือที่โล่งวะ เนี่ยเป่าให้ปูกัน นี่บ่ เอามาเป่าออกให้ปูเกอเฮา อ่ะ ก็ ธูปปู่งวดที่แล้วนะถ้าใครดูคลิป โดยเฉพาะแฟนๆที่อยู่ในช่อง YouTube คนดู 3-4 หมื่นอยู่นะ ทุกคนก็เห็นว่าธูปมันขึ้นสองข้างข้างหนึ่งขึ้น561อีกข้างหนึ่งขึ้น56นะครับ ผมก็แปลกใจอยู่วันนั้นแต่ผมก็ได้พูด ในคลิปว่าอุ้ยมันออกแล้ว แต่จริงๆปู่ท่านให้แล้วนะครับใครไม่ถูก สารภาพกับปู่ซะแล้วก็รวมทั้งผมด้วยขอโทษหลายๆปู่ <laughs> มักซีหนึ่งแม่ปู่ ขอโทษหลายๆปลายฟ้าคือเขาละปูงวันนี้เดี๋ยวทบต้นทบดอกให้เลยเด้อปูเด้อ เอาใบแดงให้เนี่ยอยากเอาขึ้นมาตรงกันเลยบ่ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเนาะ อาจารย์เนี่ยต้องพูดไว้ก่อนนะครับสิ่งที่อาจารย์มาไหว้เนี่ยอาจารย์ชอบเคารพศรัทธาของอาจารย์นะครับไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านนะครับไม่ต้องมาดูถูกศรัทธากันนะเพราะว่ามันเป็นความชอบความสุขใครมันคนเราชอบไม่เหมือนกันครับ ใช่ไหมบางคนอาจจะชอบกินเหล้าบางคนชอบเล่นไพ่บางคนชอบเตะบอลแต่อาจารย์ชอบแบบนี้ชอบมาไหว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับก็เป็นความเชื่อนะปู่บางคนก็บอกว่าผมรั่วนะครับมาพูดกับรูปปั้นใช่ผมอาจจะรั่วก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำใครเดือดร้อนผมก็มาไหว้ของผมแล้วไม่ได้มาเรียกร้องเอาเงินใครเหมือนแนวทางเหมือนกันที่ให้ไปเนี่ยไม่ได้มาเรียกร้องเก็บเงินเก็บทองใครให้ฟรีด้วยใจ แล้วก็ไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มไม่มีเว็บพนันด้วยนะครับมาสู้กับมิจฉาชีพด้วยนะครับ ทรงผมใหม่ทุกคนอาจจะเหลือนิดนึงนะครับไปตัดออกปูให้ไปตัดออก ทรงผ้ารวยพะนะแม่นบ่ปู ไม่ขันทรงนี่รวยก็สิบ่ได้ตัดแต่ทรงนี่บ่นี่ ทรงผ้ารวยบัดนี้ เบิ่งอีกมุมนึงมันคือเหลือแปดแต่ <laughs> เอาผ้ารวยกับผ้ารวยปูเอา กราบขอโทษปูน้ำที่ ปูให้แล้วลูกเอาบ่ได้มันออกละแหม ลูกก็เลยบ่เอาแต่16กันยานี่ขอไม่ได้บ่เอาให้ธูปนี่ตรงใบแดงแต่ขอชุดใบแดงเด้อปูลูกไปภูทับเบิกมา ไปนั่งสมาธิไปนั่งโง่ๆอยู่หั่นไปถอดสมองโอเคเสริมพลังมาเรียบร้อยแล้วปี2566นี่ลูกก็กลับมาแล้วก็ดังเปี้ยงขึ้น งวดเนี่ยลูกพร้อมแล้วที่จะเปี้ยงขึ้น กะขอให้คนซาหอดภูทับเบิกเด้อ16กันยาลูกให้เก้างวดนี้ลูกให้เก้าเลขลูกอ่ะซื้อหยังก็ได้ขอให้มีเก้า 94 90 40 96 94 90 40 96แล้วก็มี98นำที่ติดมา940 948 3ตัว เนาะปูเม็ดเดียวคือ94อันนี้ลูกไปนั่งเฮ็ดอยู่ภูทับเบิกพร้อม ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ เรียกร้องถามหาอาจารย์นอตตี้เพราะว่าอาจารย์ไม่ลงคลิปหลายวันปกติ ออกปุ๊บผมให้ปั๊บงวดนี้ที่หายไปก็คือเกิดจากผมเนี่ยเดี๋ยวจังเป่าเกิดจากผมเนี่ย ไปเติมพลังปู่บอกให้ผมพักก่อนไปเสริมพลัง แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับตอน คลิปนี้ไม่รู้ผมจะลงตอนไหนผมก็จะไลฟ์สด วันที่15 3 ทุ่มหรือ3 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมพาสวดมนต์ขอขมากรรมงวดนี้หลายคนไม่ได้สวดก็ไม่ถูกหวยกันไม่มีโชคกันแล้วแนวทางที่ผมให้ก็ย้ำนะครับเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกตัวไหนนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมและผมไม่ได้หลอกใครเพราะผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะครับไม่ซื้อไม่เสียเงินเงินอยู่ในกระเป๋าของเราไม่มีใครไปบังคับเลยนะครับเนาะ ทุกคนโปรดทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องความเชื่อตรงนี้อะไรอย่างนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับเนาะอาจารย์ไม่ได้ ปลุกปั่นให้ใครมาเชื่อตามนะครับนะในความชอบอาจารย์ก็สร้างไว้เองที่สำนักนะครับสร้างไว้เองนะครับไปอยากมากราบมาไหว้ก็มาใครบ่อยากมากก็บ่ต้องมาซ้ำนั่นนะพี่น้อง วันนี้จะมาจุดธูปขอปู่แล้วตี 3จะตี 4แล้วเพราะว่า ต้องรีบไปนอนด้วยนะครับ <laughs> รีบไปนอนเดี๋ยวไม่ได้นอนเหมือนเดิมถ่ายคลิปเสร็จ จะไปตัดคลิปที่ภูทับเบิกก่อนที่ไปเที่ยวภูทับเบิก แล้วก็จะลงให้ไล่ลงให้คงได้นอน2 โมงเช้านะ แม้มีลูกศิษย์นั่นป่ะเนาะพี่น้องตื่นไปมันต้องแพ็คของอีก ป้าบ่ได้นอนนี่แหละคือความทุ่มเทของอาจารย์นอตตี้ นะครับอาจารย์นอตตี้นี่ก็คือทุ่มเททรงผมใหม่มันคือเป็นแปลกๆว่ามันนี่ <laughs> เป็นเออเลยจังไหนบุเป็นความทุ่มเท ผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์คนอื่นเขาจะเหมือนอาจารย์นอตตี้ไหมอย่างน้อยผมเนี่ยตี 3เนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ ตอนนี้53นะ ตี 3เนี่ย53ถ้าเป็นคนอื่นนะ เขานอนหลับสบายไปแล้ว แต่นี่อาจารย์นอตตี้ทำทุกอย่างเพื่อ FC จริงๆผมอย่างที่ผมบอกผมไม่จำเป็นต้องมาทำแบบนี้ให้คนด่าก็ได้นะครับใช่ไหมแต่ผมทำผมอยากให้ความสุขแก่ลูกศิษย์อย่างน้อยครั้งหนึ่งผมก็เคยทำให้เขายิ้มได้นะบางครั้งมันอาจจะบางคนก็บอกว่ายิ่งทำให้เขาทุกข์กว่าเดิมไม่ใช่ ถึงไม่มีผม เขาก็ซื้อกันอยู่ดีคนที่เขาชอบซื้อนะ ถึงไม่มีผมเขาก็ไปตาม เขาก็ซื้อกันอยู่ดีไปตามอาจารย์อื่นอาจจะไปเจออาจารย์ที่เขาแบบ หลอกเข้ากลุ่มเข้าบ้านเก็บเงินหรือว่าแบบอาจารย์ที่เป็นมิจฉาชีพอ่ะเขาก็จะไปเสียเงินแต่อาจารย์นอตตี้เนี่ย ให้ฟรีผมไม่หลอกคนแล้วผมก็ยังเตือนสติตลอดว่าทุกครั้งที่เล่นเนี่ยต้องรู้ว่า มันไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรอย่าไปเชื่อเยอะใช่ไหมโปรดใช้สตินะอยู่ที่ดวงของตัวเองล้วนๆนะครับผมก็จะอย่างน้อยผมก็เตือนสติคนผมไม่ได้พูดว่าหุยอาจารย์นี่แม่นนะไม่ได้เคยพูดแบบนี้อาจารย์นี่แม่นนะให้แม่นอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์ก็เตือนตลอดว่ามันเป็นแนวทางนะครับโปรดมีสตินะครับอย่างน้อยผมก็เป็นคนดีอ่ะแล้วก็ไม่เคยแก้เลขเวลาไม่ถูกเนี่ย ผมก็ยอมรับแมนๆเลยบอกว่ามันเราถือเด้องวดก่อนกับบ่ถือแม่พี่น้องถืออยู่ได้งวดก่อนถูกเลขทูบอยู่ ว่าไม่ถูกไม่ได้เดี๋ยวปู่ด่าใช่ไหม ยืนยันนะครับถูกเลขทูบอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจุดธูปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมากราบไหว้ขอพรมาขอโทษปู่เกิดจุดธูปไหมนะ แล้วก็สิเครียดให้ผมอยู่ละ <laughs> บ่มากแม่ปู56มันออกแล้วก็เลยบ่มาก61กับบ่มาก ปูกะเอาเฮ็ดอีกกันนะขึ้นสองทางให้เบิ่งอีกกันนะ สีซื้อเลยบัดนี้ สีซื้อเลยสิพาพี่น้องเพิ่นซื้อเลย มันมีคนมาด่าผมไอ้นี่รั่วว่ะยืนคุย กูว่าไอ้น็อตมันรั่วว่ะยืนคุยกับรูปปั้น <laughs> เด็กน้อยมันมาเมน ให้พี่รั่วแต่พี่นี่แหละน้องเอ้ย จริงๆมัน มันเป็นความสุขส่วนบุคคลเหมือนบางคนคุยกับหมากับแมวใช่ไหม บางคนคุยกับโมเดลบางคนคุยอยู่คนเดียวก็คือมันเป็นความสุข เราชอบไม่เหมือนกันเหมือนพี่อาจจะชอบกินเหล้าอาจจะชอบเต้นหมอลำ แต่ผมนี่ชอบอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยเนี่ยผมมีความสุขชอบดูซีรีส์ชอบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีเลยความดีบางคนมาด่าว่าพวกเราโง่ เชื่อไหม คนที่มาด่าเราคนที่มันด่าว่าเราโง่เนี่ยเชื่อไหมบางคนเขามีเงินกว่าคนที่ด่าเราอีกนะจะพูดให้ฟังถ้าเขาโง่เขาก็คงไม่หาเงินได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหม
พี่รั่วแต่พี่รวยน้อง
<laughs> พี่รั่วแต่พี่รวยน้องดิแต่ตอนนี้พี่ไม่ค่อยรวย <laughs> พี่หมดเยอะช่วงนี้ <laughs> พี่พูดดังไม่ได้ นะครับมันเป็นความชอบนะทุกคนเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไหว้ปู่ก่อนเดี๋ยวมันสีเด็กเมืองสุดครับพี่น้องใส่เจเจมาอีกแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิลิสิขะลาตเตจันตาเลเควิมาเนทีเปลัเทจคาเมตลุวนะคาเนเคหะวัตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคขันธปริตัง สาธุสาธุปูเอ้ยมื้อนี้ลูกอาจารย์นอตตี้ได้เข้ามาที่สำนักตอนนี้เวลาก็จะตี 4แล้ววันที่มื้อนี้วันที่15กันยาแล้วลูกเขามาขอโชคขอลาภปูขอบคุณปูที่ปูให้ธูปงวดก่อนลูกซึ่งลูกก็บ่ได้ถือบ่ได้พาพี่น้อง FC เพิ่นถือเพราะว่า มันบ่มักแต่ว่าก็มีบางคนเพิ่นถืออยู่นะครับ ลูกเพิ่นมักใบแดงมันสุยเนาะใบแดงไปออกออมสินปูเนี่ยเฮ็ดไปออกออมสินหลายเทื่อเราก็มักย้อนหลังเถอะปู วันนี้ลูกจึงมากราบขอโทษ ขออภัยปูมากราบขอพรขอไม้เด้อเพราะว่าลูกไปเติมพลังตามที่ปูบอกที่ผู้ทับเบิกแล้วไปเอาพลังเอาบารมีเอาความคิดบ่ดีออกแล้วเอาแต่ความคิดดีๆไว้ แล้วก็เสริมพลังมาเต็มที่ได้อย่างให้ปูเมตตาขอโชคขอลาภโอ้ยถูกกับเขาตัง อย่างให้ปูขอโชคขอลาภ ให้ลูกโดนบันดาลให้ลูกในเด้องวด16กันยายน 2568 สิ่งที่ลูกเว้าไว้ว่าสิแก้บนลูกก็แก้ให้ปู่คือเก่าทบต้นทบดอกโลดเนาะปู่ ถ้าเขาเทื่อนี้ลูกผู้นี้ลูกปีนต้นไม้ใส่โบสีแดงฮ้องเพลงปลายฟ้าให้ปู่คือเก่าบัดนี้เขาก็สิซาฮอดภูทับเบิกพุ่นเด้อบ่เป็นหยังว่าแต่ถือก็เฮ็ดได้หมดละปู่ มื้อนี้ลูกนำธูปมา จุดขอโชคขอลาภจากปู่ขอให้ปู่เมตตาประทานทรัพย์ประทานพรประทานเลข3ตัวมาให้ลูกในมื้อนี้ณธูปนี่ก็คือธูป16 กันยายน 2568 ลูกอยากจุดให้ปู่ขึ้นมาตรงกันได้บ่ อยากจุดให้ปู่ขึ้นมาตรงกันได้บ่เป็น เลขของลูกใบแดงนี่16 กันยายน 2568 ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเก้าซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเก้า 94 90 40 96 94 90 40 96มักคัก94กับ98 มักคัก94กับ98 3โต940 948 940 948มักคักคือ94กับ98เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกให้มาหาคู่ขอให้ปู่เมตตาให้มาในล่างก่อนหาคู่ที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นส่วนบนก็เป็น2คู่ที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นคือ940กับ948ให้ปู่เมตตาแต่ว่าให้มาล่างก่อน รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างเด้อปู่เด้อและกระทูบนี่อยากจุดเพื่อความยืนยันให้ปู่เมตตาขึ้นเลขมาเป็น3ตัวตรงๆงวด16กันยาให้ลูกขึ้นมาตรงกันแห่งดีจะได้ความมั่นใจมันบ่ตรงกันจักเทื่อถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้9อย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายองค์ปู่องค์ดำองค์ปู่เวทองค์ยามณีจันทา พร้อมทั้งดอกกุหลาบ เด้อปู่และกะพร้อมทั้งแก้บนกับปีนกกไม้ใส่โบแดงฮ้องเพลงปลายฟ้าทายลงเฟซพร้อม ไล่สดพร้อมเทแป้งใส่หัวพร้อมมือนั่นถือปั๊บเทแป้งใส่หัวก่อนเลย เอาโบมาฟ้อนมวนๆกันเนาะปู่เนาะให้ปู่เมตตาคนสีว่าสีดาก็บ่เป็นหยัง ว่าใจพี่น้องเพิ่นตึก ปู่ก็ยิ้มเนาะเบิ่งแน่พูนพอใจได้นี่ <laughs> เอาบ่เป็นหยังอยากอายบ่ปานใด สิเฮ็ดให้เบิ่งทายลงให้คนเห็นหมดทั่วประเทศโลดงวดนี้อยากให้คนซาฮอดภูทับเบิกงวดก่อนเนี่ยเน้น41มันไปออกออมสิน บัดไทยมันออก31 65น่ะมันบ่มีคนคอยถือเพราะว่าเขาบ่ได้ซื้อมันหัวก็ออกงวดนี้เอาไทยเด้อปู่รัฐบาลไทยเด้อปู่เด้อเมตตาในเด้อเสียวสิจุดธูปแล้ว เอานี่ไปปักนะ เดี๋ยวเฮาสิไป จุดธูปกันพี่น้องนี่ ให้เลยเด้อโค้งสุดท้ายธูปปู่16 กันยายน 2568 ผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ ขอให้มีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึง3ตัวอาจารย์ให้เลยเด้อ ปู่มาแล้วพี่น้อง ผมบอกแล้วว่างวดนี้มันสิตรงกัน ผมบอกแล้ว ผมไปภูทับเบิกกลับมา ปู่ให้ตรงกันพี่น้องทั้งยานธูปล่ม พี่น้องเอ้ย คือปี 2566 อ่ะ ผมก็ไปทับเบิก นี่แหละมีไทเกอร์ มีน้อง มีแบมีนนท์เนาะ ปีนั่นนะผมก็ให้เก้าอ้ายให้เก้าเด้แต่กลับมาปีนั้นเขาแค่เก้า แต่เก้าอ่ะล้านเปอร์เซ็นต์ปีนั้นแม่นบ่ล่ะ ปีนั้น ก็คือแล้วก็ดังบักคักเลยเด้หลังจากหันก็คือตุลามาออกกุ้งเน่านี่ที่คนมาสำนักเป็นหมื่นน่ะเป็นแสนน่ะนั่นก็ดังเลย คือปี 2566 67 นี่ ผมไม่ได้ไป บัดนี้ 68 ผมก็เลยไปเติมพลังแล้วก็มาขอปู่ปกติเลขธูปมันสิบ่ตรงกันพี่น้อง ส่วนมากจุดก็ออกคนละทิศคนละทางก็เลยมาบอกปู่ว่าเอาตรงกันก็นะสิได้มั่นใจ ว่าเลขเขามีเก้ากับศูนย์บ่ พี่น้องไปเบิ้งพร้อมกันเลยพี่น้อง เอ้าผู้ใดอยากเห็นแล้วพิมพ์สาธุให้อาจารย์แนะนบมือใส่หัวเบิ้งพร้อมกัน โอ้พี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้ง โอ้ทั้งยานล่มพี่น้องเอ้ยเห็นตัวใดบัดนี้ เห็นตัวใด เห็นตัวใด บอกแล้วว่าตรงกัน โอ้ยแสงไหม ตรงกันพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ เดี๋ยวแสงมันบ่ค่อยได้ พี่น้องเห็นบ่มันสะท้อนโพดบ่เอานี่ เห็นตัวใดเนาะธูปแตกพร้อม นี่พี่น้อง059 059พี่น้อง 059 ตรงกันคักพี่น้องเอ้ยธูปปู่16 กันยา 2568 อาจารย์นอตตี้โค้งสุดท้าย ขอปู่ว่าให้ขึ้นมาตรงกันจักเทียเนี่ยจุดย่ามใดกะ ใบแดงทางหนึ่งธูปทางหนึ่งมันก็เลยหลายโตเหมือนงวดก้อนก็เลยแบบลังเลบัดนี้ให้ปู่เลือกให้ง่ายๆเห็นบ่ตัวแรกอ่ะศูนย์ เบิ่งยังไงกับศูนย์ตัวแรกตัวที่สองนี่ห้า ตัวสุดท้ายน่ะเก้า เลขใบแดงเฮามีอย่างแน่เลขใบแดงเฮามี94 90 40 96ล่ะ เห็นบ่ เกือบตรงกันเลยก็คือเกือบเป็น095เลยของเฮามัน094เห็นบ่ล่ะ แต่ว่าที่ตรงกันก็คือ ที่อาจารย์บอกว่างวดนี้อาจารย์เฮ็ดได้คือเก้ากับศูนย์แม่นว่าคลิปก่อนน่ะ ทำนวนได้เก้ากับศูนย์ ก็เลยเลือกเก้าแล้วเอาศูนย์มานำก็เป็น90เห็นบ่ จุดธูปได้90พี่น้องตรงกันเด้อบัดนี้ขนลุกเด้อปู่ให้แล้วล่ะถึงเวลาล่ะคนด่าคักหลายเอาแคปหน้าจอเด้อ เอาไปที่ทายหยังก็ทายเด้อบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยขนลุกคัก ปู่บ่ให้จังซี่มาโดนเติบแล้ว อันนี้ก็ถือว่า ในรอบหลายปีเดี๋ยวผมขอนั่งเว้านำก่อน ขึ้นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง059ธูปปู่ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีบุญสัมพันธ์ ขอบคุณที่ยังศรัทธาขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นยังฮักอาจารย์อาจารย์หายหน้าไปก็ ยังอยู่ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่อยู่แล้วเพิ่นก็มาเม้นบอกอาจารย์อยู่ว่าสู้นำบ่ไหวแล้วเด้อขอหนีจากอาจารย์ก่อนก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าอาจารย์ก็อยู่หม้องเก่าล่ะขึ้นฮอดก็จั่งกลับมาบ่ขึ้นฮอดก็ ไปส่ำนั้นล่ะครับพี่น้องเพราะว่าคนเฮาน่ะอีกบ่ถึง100ปีเฮาก็ต้องจากกันคือเก่า บ่จากมื้อนี้มื้อหน้าก็จากคือเก่านะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ขอบคุณ คนที่ยังอยู่ที่ยังทนเมื่อยทนสู้นำกัน ผมเชื่อว่าในมื้อที่เฮามืดมิดเนี่ย แสง อยู่ปลายอุโมงค์เฮาแทบจะมองบ่เห็นเนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งที่เฮาศรัทธา สิ่งที่เฮาเชื่อ เราบ่เคยทำให้ผมผิดหวังบ่ทำให้เคยทำให้เฮาผิดหวังดอกผมเชื่อมาจังซั่นเสมอแล้วงวดเนี่ยผมไปเติมพลังมาเต็มที่แล้วสุดฝีมือผมแล้วฝีมือผมมีส่ำนี้แหละพี่น้อง ผมเชื่อว่าในมื้อที่มันมืดมิดอีหลีเหลือแต่คนหน่อยๆอีหลีบางคนก็ว่า จักยามใดเนาะปู่ เหลือปานใดปู่สิทดสอบอีกโดนปานใด นะครับ ถ้าผู้ใดยังสู้ต่อยังอยู่ต่อก็ขอบคุณเด้อ ผู้ใดจากไปแล้วก็ขอบใจหลายที่เคยติดตาม ผมนะครับเด้อผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์ สิเกิดในยามจังซี่ล่ะ เป็นบททดสอบอีหลี ให้คนซาฮอดภูทับเบิกคันเขาเนาะ ปีนกกไม้ใส่โบแดงปีนปลายกกไม้ฮ้องเพลงปลายฟ้าพุ่นแล้วก็สิเทแป้งใส่หัวเลยมื้อนั้นให้ทีมงานล่ะเทใส่เลยมีเท่าใดเทมาเลย เมื่อบ้านแบบเล่นแป้งล่ะพี่น้อง แห่ฟ้อนอยู่น้ำมูลขอมวลน้ำปูแหน่ ขอมวลน้ำปู กะ แต่ว่าก็ขนลุก เซอร์ไพรส์แล้วก็มั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจุดมื้อนี้จังได๋ถูกก็ต้องตรงกัน ไอ้มั่นใจได้เกิดมื้อนี้ไอ้ทักคือจุดเนี่ย คืองวดนี้มันต้องตรงกันปกติแต่ละงวดจังแม่นหยัง ใบแดงตัวนึงธูปอีกตัวนึงคนละทิศคนละทาง งวดนี้จุดมานี่มั่นใจว่าที่ตรงกันก็เลยจุดขึ้นมา ตัวแรกเห็น0ตัวที่2 5ตัวที่3ก็บ่คิดดอกว่าสิเป็น9เพราะเป็น9ซะมันล่ะ9กับ0คืออยู่ทับเบิกเนี่ย ก็เลือกยากระหว่าง9กับ0ปกติสูตรเก่าต้องเอา0ก็เลยตัดสินใจเอา9มาก็เลยเอา0มานำก็เป็น94 90เห็นปะ ตรงเป๊ะเลย แล้วก็ได้ลอตเตอรี่อยู่นั่นเด้สะพานห้วยตองก็ได้90กับ94มาอยู่ภูทับเบิกก็ได้90กับ94คืออาจารย์มัก90กับ94เดี๋ยวสิซื้อในแอปอีกอยู่90กับ94นี่ซื้อ2ตัวนี่ล่ะ พอนี่พอเห็นธูปปู่ขึ้น90หน่อยอาร์ต90แล้วค่อยบัดนี้ ก็พี่น้องก็เป็นเพียงความมักส่วนตัวของอาจารย์เด้อบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็โปรดใช้สติวิจารณญาณ ช่วงนี้สายมูก็ข่าวแรง <laughs> ก็ไม่เป็นไรเป็นความชอบความสุขของเรานะขอบคุณที่ยังอยู่นะครับแล้วก็ขอบใจที่จากไปด้วยอย่างน้อยมันก็ทำให้ผมเนี่ยเข้มแข็งว่าในวันที่ผมไม่เหลือใครก็ยังมีบางคนเขาอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับบางคนก็ มาบอกลาอยู่นะว่าพอแล้ว เศร้าติดตามอาจารย์นอตตี้แล้วนะครับบ่เป็นหยังนะครับขอให้พี่โชคดีก็เก่าเด้ออาจจะดีขึ้นก็ได้บ่ติดตามผมแล้วอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้นะครับเนาะมันก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ว่าคนที่ยังอยู่ก็ บ่มีสิ่งใดตอบแทนได้ ขอแค่ว่าขอบคุณขอบใจที่ยังอยู่นำ ผมเด้อแม่เด้อพ่อพ่อแม่แม่ นะยังอยู่นำลูกนำหลานก็ขอบใจได้หลายก็ถือว่าเฮาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วล่ะคือเก่าล่ะถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับก็ขอให้โชคดีปู่ขึ้นให้เห็นปานนี้ ขอให้ได้กระโดดแน่ปู่ ข่อยพร้อมแล้ว ข่อยเปลี่ยนพื้นนี่ให้พร้อมนี่ปู่มองนี่เอามองนี่ก่อนนี่เขานี่เปลี่ยนมองนี่ปู่เดี๋ยวข่อยไปซื้อ90เลยนี่กลับไปเนี่ยข่อยไปซื้อ90แต่ว่าเอาเบิดล่ะในใบแดงผมเอาเบิดทุกตัวแหละแต่ว่าผมก็สิมาเน้น90ชุดทุนหน่อยปู่ว่า059เห็นบ่งวดก่อนกับเขาเด้ถูกปู่ฮะ ดูถูกบ่ได้เด้ของจริงเนี่ย เอาขอให้ทุกคนโชคดีกดไลค์กดแชร์ใครกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่1ใครดูจบคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วย09เฮ้ย สวัสดีครับ